ขนมทองม้วนสดสูตรทำกินทำขายสูตรนี้เหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เบลใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเลย กะทิ 250 ml แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟอง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน เข้ากันดีแล้วใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 4 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 10 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมากรองซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เนื้อขนมจะได้เนียนๆ แล้วก็ใส่งาดำคั่วลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตั้งเตากันเลย วันนี้เบลจะใช้กระทะสี่หลุมใบนี้ในการทำนะคะ จะทำง่ายขึ้นมากๆเลย ไม่ทาน้ำมัน ไม่ทาเนยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเข้าไปดูได้เลย ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล 1 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วต่อ 1 แผ่นค่ะ เอาช้อนแตะดูหน้าแบบนี้ ถ้าติดขึ้นมายังใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าแตะๆแล้วไม่มีขนมติดขึ้นมาเนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ ความกรอบเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เขาสามารถกรอบได้มากกว่านี้อีกนะคะ ขนมทองม้วนสดสูตรนี้เหนียวนุ่มหนึบอร่อยมาก รสชาติไม่หวานมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็ปรับน้ำตาลได้ตามชอบเลย ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีไปลองทำดูนะคะ